เราจะรักตัวเองได้ยังไง ในเมื่อวันนี้เรายังไม่ได้ชอบตัวเองเลย เราไม่มีอะไรดีเลย วันนี้อาร์มมี 4 วิธีทำยังไงให้คุณกลับมาตกหลุมรักตัวเองอีกครั้งครับ ข้อที่ 1 การช่วยเหลือคนอื่นครับ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่เราจะสร้างคุณค่าให้ตัวเอง พอเรารู้สึกมีค่าแล้วอ่ะ เราจะรักตัวเองได้มากขึ้นครับ เริ่มจากการช่วยคนอื่นแบบเล็กๆน้อยๆก่อน อย่างเช่น เปิดประตูให้คนแปลกหน้า หรือตอนขึ้นลิฟต์อ่ะบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวผมกดให้ไหมครับ ไปชั้นไหนครับ หรือตอนที่ไปกินข้าว มันมีเงินทอนใช่ไหม บอกว่า เอ้ย น้องเอาไปเลย พี่ให้เงินทอน หล่อแล้วยังใจดีอีกใช่ไหม ลองทำดูครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำได้ก่อนครับ 2 แยกร่าง งงปะ อันนี้เป็นวิธี self care ที่อาร์มชอบมากที่สุด คือทำบ่อยมาก แล้วมัน feel good มากๆ เพื่อนๆต้องลองไปทำ ทำยังไง ก็คือเหมือนเราเห็นตัวเองแบบเป็น2คนอะเหมือนเราแบ่งครึ่งตัวเองอะเหมือนเรามีอีกคนนึงอะเหมือนเป็นคู่แฝดกันอะแล้วเราปฏิบัติกับคนคนนี้เป็นคนที่พิเศษที่สุด เป็นคนที่เรารักมากที่สุด เหมือนแฟนก็ได้ หรือเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ ก็คือสิ่งที่อาร์มทำใช่ไหม อาร์มก็จะชอบส่งข้อความ อาร์มมีโทรศัพท์2เครื่องเนาะ ส่งข้อความไปให้อีกคนนึงก็คือเราเองนั่นแหละ อีกเครื่องนึงอ่ะ บอกว่า อ๋อ I love you นะ เรารักเธอนะ หรือว่าเจออะไรดีๆอ่ะ แล้วก็ส่งแบบคำคมไปให้เขาอ่ะ เหมือนเรา เจอสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้เขาได้เจอกับเราอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าอาร์มวันนี้อาร์มเห็นท้องฟ้าที่มันสวยมากเลย อาร์มก็ถ่ายรูปท้องฟ้า แล้วอาร์มก็เขียนไปว่า เอ้ย วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย อยากให้เธอได้มาเจอด้วยกัน อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยแรกๆมันจะแปลกๆ แต่ถ้าฝึกไปบ่อยๆนะ มันจะรู้สึกแบบ มันแบบ มันเติมเต็มจากข้างในอ่ะ มันไม่ต้องโหยหาหรือรอให้ใครมาแบบ มาเติมเต็มเราอ่ะ มาซื้อดอกไม้ให้เรา มาส่งข้อความดีๆให้เรา เราทำให้กับตัวเองเลยอ่ะ อันนี้มันเป็น self-care ที่แบบ ต้องไปทำครับ แล้วคุณจะตกหลุมรักตัวเองได้แบบขั้นสุด 3 นี่คือกฎเหล็กที่คุณต้องใช้เลย ชมตัวเองวันละ 3 อย่าง หาอะไรก็ได้มาชมตัวเอง list ไว้เลย อาจจะเป็น เฮ้ย วันนี้ชอบเสื้อว่ะ แต่งชอบสีชมพูอ่ะ ใส่สีชมพูแล้วมันดูสดใส มันดูแบบน่ารักมากๆเลย ชอบมากเลย ไป F มาอีกได้ไหม หรือว่า เฮ้ย ชอบที่แกเป็นคนตลกว่ะ มุกนั้นคิดได้ไงวะ เฮ้ย มันตลกมากเลยนะ ชอบว่ะ อันนี้เป็นคาถาที่ดีมาก ตอนที่เราชมตัวเองบ่อยๆนะ เราจะรู้สึกมั่นใจ แล้วอันเนี้ยความมั่นใจนี่แหละ เป็นคาถาปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้าย ยังไง คำพูดของคนอื่นจะไม่มีผลต่อเราเลย ถ้าเรามั่นใจ อย่างเช่นวันนี้เราออกไปข้างนอก สังคมบอกว่า เอ้ย ผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูแล้วมันดูไม่แมนอะ แล้วไงอะ เราชอบแบบเนี้ย แล้วยังไงเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนสักหน่อย หรือว่าอาจจะมีคนบอกว่าคนอ้วนนะ ห้ามใส่สีที่เป็นสีสันใช่ไหม ควรจะใส่สีแบบดำๆสีกรมใช่ไหม แล้วไงอ่ะ ในเมื่อวันนี้เรามีความสุขกับการใส่สีส้ม สีชมพูสดๆ สีแดงสดๆ ใส่แล้วมันรู้สึกมีความสุข ก็ทำไปครับ ขออย่างเดียวไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ข้อที่ 4 พาตัวเองไปทำในสิ่งที่ชอบ วิธีนี้แหละที่ทำให้อาร์มตกหลุมรักตัวเองอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งซ้ำๆ อาร์มมีความคิดที่อยากจะไปดำน้ำเว้ยแล้วแบบอยากไปอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปสักทีอ่ะจนครั้งหนึ่งตัดสินใจอ่ะไปดำน้ำ ไปเรียนดำน้ำแล้วลงไปแบบดำน้ำครั้งแรกอ่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ว้าวมากมันเห็นปลา มันเห็นปะการังเห็นมุมมองใต้น้ำอ่ะที่เราไม่เคยเห็นอ่ะเรารู้สึกแบบโอ้ยขอบคุณตัวเองนะที่แบบพามาเที่ยวมาทำอะไรแบบเนี้ยก็เลยอยากสนับสนุนให้เพื่อนๆลองหากิจกรรมที่เพื่อนๆอยากทำมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักทีพาตัวเองไปทำครับปลูกต้นไม้ทำขนมทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำลองทำบ่อยๆนะหาวันเวลาว่างๆแล้วไปเที่ยวกับตัวเองแล้วคุณจะรู้สึกแบบเฮ้ย ฉันชอบตัวเองอ่ะฉันชอบอยู่กับตัวเองอ่ะมันดีอ่ะและนี่ก็คือ4วิธีตกหลุมรักตัวเองอีกครั้งคำเตือนอย่าทำบ่อยนะเพราะมันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากอยู่ด้วยมีแต่คนลุมจีบ ดีไหมครับแล้วเรามาตกหลุมรักตัวเองไปอีกครั้งไปพร้อมๆกันครับ บ๊ายบาย